คุณรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันมี bitcoin ทั้งหมดเพียง 21 ล้านเหรียญในโลกนี้ และมีคนมากกว่า 8,000 ล้านคนบนโลก ถ้าแบ่งกันคนละ 1 เหรียญ เป็นไปไม่ได้ทางคณิตศาสตร์ แล้วคนทั่วไปอย่างเราจะไปมี bitcoin ได้จริงเหรอ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทำไมถึงบอกว่า 99%ของคนจะไม่มีวันถือครอง bitcoin ได้แม้แต่1เหรียญ และถ้าคุณเข้าใจได้ทันเวลา มันอาจเปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล เราทุกคนต่างอยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่เงินเก็บในบัญชีธนาคารกลับลดค่าทุกปี ในขณะที่บางคนเริ่มสะสม bitcoin เพื่ออนาคตกลับมีคำถามใหญ่คือ ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะมี bitcoin ได้สักเหรียญ ทำไมมันยากมากที่จะมี bitcoin 1เหรียญ 1. แรงจูงใจ bitcoin โตไวแค่ไหน สมมติคุณลงทุน 10,000 ดอลลาร์ ประมาณ 330,000 บาท ต่อเดือน และ bitcoin โตปีละ 30%คุณจะสะสมได้ครบ 1 btc ภายใน 1 ปี แต่ถ้าคุณลงแค่ 100 ดอลลาร์ต่อเดือน ประมาณ 3,300 บาท คุณจะได้แค่ 0.05 btc หรือ 5 ล้านซาโตชิเท่านั้น มันไม่พอ และแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะมีถึง 1 btc 2. ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ เพราะ bitcoin มีจำนวนจำกัด และผู้คนเริ่มรู้คุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการเพิ่ม แต่ supply ไม่มีวันเพิ่ม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไม่ใช่ทุกคนจะมี 1 btc ได้ และยิ่งนานไปมันจะยิ่งแพง และยิ่งยากขึ้นทุกที 3. คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินออมพอ จากประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ bitcoin ในสหรัฐเผยว่า คนส่วนใหญ่ใช้รายได้ไปกับความจำเป็นและความต้องการ แทบไม่มีเงินเหลือเก็บ บางคนถึงกับต้องเป็นหนี้เพื่อใช้ชีวิต สมมติมีรายได้ 10,000 ดอลลาร์ หรือราว 330,000 บาทต่อเดือน คนสหรัฐต้องจ่ายภาษี 30% เหลือ 7,000 ดอลลาร์ หรือราว 231,000 บาท ค่าใช้จ่ายจำเป็น 5,000 ดอลลาร์ ราว 165,000 บาท จ่ายเพื่อความต้องการ 2,000 ดอลลาร์ ประมาณ 66,000 บาท สุดท้ายคือเหลือศูนย์ 4. วิธีเดียวที่จะเก็บเงินคือลดระดับชีวิต หรือเพิ่มรายได้ บางคนพยายามหักดิบ ไม่เที่ยว ไม่กินหรู ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย เปลี่ยนความต้องการให้กลายเป็นเงินออมแทน แต่ปัญหาคือเราจะมีชีวิตเพื่ออะไร ถ้าทุกวันคือการอดทน 5. คำแนะนำต้องหาสมดุลและลงทุนให้ฉลาด กลยุทธ์ยอดนิยม แบ่งเงินแบบ 50 30 และ 20 50% เพื่อความจำเป็น 30% เพื่อความต้องการ 20% เพื่อออมเงินหรือลงทุน เช่นในสหรัฐหากคุณสามารถเก็บเงินได้เดือนละ 1,400 ดอลลาร์ หรือประมาณ 46,200 บาท คุณจะค่อยๆเข้าใกล้ 1 btc ได้ในระยะยาว 6. ตัวอย่างคนที่มีรายได้น้อย แม้คุณมีรายได้เพียง 1,200 ดอลลาร์ ประมาณ 39,600 บาทต่อเดือน จ่ายความจำเป็น 500 ดอลลาร์ ราว 16,500 บาท ความต้องการ 210 ดอลลาร์ ราว 6,930 บาท เหลือเก็บ 130 ดอลลาร์ ราว 4,290 บาท หากเก็บ bitcoin เดือนละ 130 ดอลลาร์ไปเรื่อยๆ จนถึงปี 2040 คุณจะมี bitcoin มูลค่าเกือบ 11 ล้านบาท 7. ซื้อวันนี้สักก้อนไปเลย ดีกว่าค่อยๆ ทยอยซื้อ ถ้าวันนี้คุณมีเงิน 6,600 ดอลลาร์ ราว 217,800 บาท คุณสามารถซื้อ 0.063 btc ได้ทันที แต่ถ้าค่อยๆ ซื้อเดือนละ 130 ดอลลาร์ คุณจะใช้เวลา 15 ปี และเสียเงินรวม 23,400 ดอลลาร์ ราว 772,200 บาท บทเรียนคือ การซื้อเร็วเท่ากับว่าซื้อได้ถูกกว่า ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ คุณอาจไม่มีวันเริ่ม คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ bitcoin และรอให้ราคาคงที่ก่อนลงทุน แต่ความจริงคือ bitcoin จะไม่มีวันนิ่ง เพราะมันเติบโตจากการที่ผู้คนเริ่มเข้าใจคุณค่ามัน หากวันหนึ่ง bitcoin ราคา 10 ล้านดอลลาร์ คนที่ซื้อวันนี้เพียงแค่ 0.1 btc หรือด้วยเงินประมาณ 350,000 บาท จะกลายเป็นเศรษฐี อย่ารอจนสายเกินไป คุณไม่ต้องมี1 bitcoin เพื่อเปลี่ยนชีวิต แค่คุณต้องเริ่มเข้าใจมันตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.